สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ ไปที่ที่ 3 หรือว่า EP ที่ 3 นะคะ เราจะไปกันที่ ร่มรื่นรมย์นะคะ เพราะว่าเหลือ EP สุดท้ายแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ร่มรื่นรมย์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเดินทางกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยนะคะ
ด้านในของร้านนะคะ มีที่นั่งเยอะมากเลยค่ะ ด้านนอกจะเป็นต้นไม้นะคะ ด้านในจะเป็นห้องแอร์ ทางร้านมีอาหารและเครื่องดื่มเบเกอรี่ต่างๆ แล้วก็ไอติมด้วยนะคะ
ขนมและน้ำแล้ว เราจะมากินกันนะ นี่เลย
อันนี้เราก็สั่งเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็น้ำชาเขียวปั่นนะคะ ที่นี่มีรีวิวเยอะมากนะคะ หอมชาเขียวแล้วเค้กก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
เรากำลังจะไปเลี้ยงหมากัน เราเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีให้อาหารน้องหมาด้วยนะคะ เราจะไปให้อาหารน้องหมากัน
อันนี้เราก็ถึงน้องหมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอคนมาเปิดประตูให้นะคะ นี่นะคะน้องหมาก็ออกมาแล้วนะคะ น้องหมาตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
แล้วก็มาให้อาหารน้องหมากันนะคะ น้องหมาตัวใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็กำลังให้อาหารน้องหมานะคะ จะบอกว่าที่คาเฟ่ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้กันมากเลยค่ะ สามารถเดินไปทานได้ทั้งสองร้านเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทานนะคะเลยไม่ได้ไปถ่ายมา ตอนนี้เราก็กำลังให้อาหารน้องหมานะคะ ที่ให้แบบนี้เพราะว่ากลัวค่ะ น้องงับมือ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องตัวใหญ่มากเลยอ้วนน้องนั่งรอนั่งลง นั่งลงอ้วนให้ดีๆ อ้วนให้ดีๆ อ้วนให้ดีๆให้ดีๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะ
เนี่ย
ขอมือหน่อยขอมือด้วยขอมือด้วยอ้าวแม่เขาไม่ให้
ผมไม่ต้องให้กิน
ต้องมีอาหาร
ขอมือตัวนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้เกินไปใกล้เกินไป
มันจะหมดแล้วตัวนี้ไม่กินเลย
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย เอ้าทำไมไม่ให้เราอ่ะเราไม่มีอาหารให้หรอ
ฉลาดมากเลยนะ
เอาน้อง
ไปเร็วไปได้
ติดเดียวเอง
หมดแล้ว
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 อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างร้านนะคะ ร่มรื่นรมย์สมชื่อจริงๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็จบ EP ที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย